ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้านบทที่ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด บทที่ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก เฟยเจี้ยนจงโพล่งออกมา หลานแน่ใจเหรอ เป็นไปได้จริงหรือที่คนคนนั้นมีความแข็งแกร่งของดินแดนแห่งความมืด เฟยเขอซินกล่าวว่า หนูไม่มีหลักฐานที่แน่ชัดอะไร แต่หลังจากวิเคราะห์แล้วเขามีแนวโน้มมากที่สุด ดังนั้นหนูจึงคิดว่าควรจะระมัดระวังไว้ก่อนจะดีกว่า ไม่ว่าจะอย่างไร ก็จะไม่ให้ส่งผลกระทบต่อการประมูลยาเม็ดฟื้นฟูของคุณปู่เด็ดขาดเฟยเจี้ยนจงคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยว่า เขอซินปู่ว่าหลานควรรีบกลับมาให้เร็วที่สุดเถอะ ในเมื่อหลานน่าจะมีความเสี่ยงและความเป็นไปได้ที่จะถูกเปิดเผย งั้นการอยู่ที่เจียนหลิงต่อไปก็คงไม่มีความหมายอะไร ตรงกันข้ามมีแต่จะเพิ่มความเสี่ยงมากขึ้นเท่านั้นหลังจากพูดจบเฟยเจี้ยนจงก็พูดอีกครั้ง หลานกลับมาก่อนรอเมื่อถึงวันประมูลปู่จะขอให้อาจารย์หยวนไปด้วยกันกับปู่ ในเวลานั้นเราจะมุ่งหน้าสู่จินหลิงเพื่อเข้าร่วมการประมูลอย่างเปิดเผย นอกจากนี้ผู้เข้าร่วมประมูลคนอื่นๆก็เกรงว่าคงจะนำยอดฝีมือศิลปะการต่อสู้มาเป็นผู้ติดตามด้วย ถึงเขาจะเก่งขนาดไหนก็คงไม่สามารถลงมือกับผู้ติดตามเหล่านี้ได้หรอกมั้งเฟยเขอซินกล่าวว่าถ้าผู้ที่บงการอยู่เบื้องหลังเป็นเขาจริงๆเขาจะไม่ลงมือกับผู้เข้าร่วมการประมูลแน่นอน ทำแบบนั้นก็เท่ากับทำลายชื่อเสียงของตัวเอง ไม่งั้นก็ให้อาจารย์หยวนเดินทางพร้อมกันกับคุณปู่เมื่อถึงเวลาเฟยเจี้ยนจงถามว่าแล้วหลานละหลานจะกลับมาเมื่อไหร่เฟยเขอซินคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพูดหนูยังไม่กลับไปตอนนี้ค่ะเฟยเจี้ยนจงรีบถาม เขอซินในเมื่อเรื่องเป็นแบบนี้แล้วหลานยังจะอยู่ที่นั่นต่อไปอีกเพื่ออะไร มันอันตรายมากนะ เฟยเขอซินอธิบายว่า คุณปู่จากที่หนูรู้เกี่ยวกับคนคนนี้ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา เขาคนนี้เป็นคนสมถะไม่โอ้อวดอย่างที่สุด ดังนั้นในการประมูลครั้งนี้เขาจะไม่ปรากฏตัวออกมาเองแน่นอนมีความเป็นไปได้สูงมากที่ราคาสูงเสียดฟ้าของยาเม็ดฟื้นฟูในงานประมูลจะทำให้โลกตกตะลึง ขณะที่ทั้งโลกยังไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร แต่ไม่ง่ายเลยที่หนูจะหาเขาเจอ ถ้าหนูกลับไปเพียงเพราะถูกเขาทำให้ตกใจกลัว จะไม่เป็นการเสียโอกาสดีๆครั้งหนึ่งไปเปล่าประโยชน์หรือคะเฟยเจี้ยนจงเกลี้ยกล่อมเขอซินเป็นไปได้มากที่ตอนนี้อีกฝ่ายอาจมองทะลุแผนของหลานแล้ว หลานอยู่ที่นั่นต่อไปยังจะมีโอกาสดีอะไรอีกเฟยเขอซินกล่าวอย่างจริงจัง คุณปู่คะเขาไม่ได้ลงมือกับหนู ซึ่งพิสูจน์ว่าในใจของเขาไม่ได้เกลียดหนูมากมายขนาดนั้น บางทีเขาอาจจะแค่ต้องการใช้เรื่องนี้บีบให้หนูถอนตัวออกไป ดังนั้นหนูคิดว่าหนูจะไม่มีอันตรายอะไรค่ะเมื่อกล่าวถึงตรงนี้เฟยเข่อซินก็หยุดเล็กน้อยก่อนจะกล่าวต่อไปอีกว่าหนูคิดว่าอย่างมากเขาก็แค่รู้สึกไม่พอใจหนูหรืออาจจะรู้สึกรังเกียจเล็กน้อยขอเพียงแค่หนูสามารถลดความโกรธและความรังเกียจของเขาผ่านวิธีการของหนูต่อไปงั้นหนทางสายนี้ของหนูก็ยังคงมีโอกาสหลังจากนั้นเฟยเข่อซินก็พูดด้วยน้ำเสียงที่จริงใจว่าคุณปู่คุณก็ไม่ต้องกังวลเรื่องหนูแล้วให้หนูจัดการเองเถอะเฟยเข่อซินไม่ได้อวดเก่งอะไร แต่หลังจากวิเคราะห์หลายองค์ประกอบอย่างละเอียดถี่ถ้วนแล้วเธอก็สรุปได้ว่าเย่เฉินไม่น่าจะลงมือกับตัวเองเธอครุ่นคิดอยู่ในใจว่าถ้าเย่เฉินบรรลุความแข็งแกร่งระดับดินแดนแห่งความมืดและยังต้องการชีวิตของฉันจริงงั้นเขาก็ไม่จำเป็นต้องทำให้เรื่องมันยุ่งยากขนาดนี้ก็ได้แค่ลงมือกับฉันโดยตรงก็สามารถแก้ปัญหาได้ในคราวเดียวแล้วแต่ในเมื่อเขาไม่ทำอย่างนั้นยิ่งไปกว่านั้นยังเลือกวิธีหนามยอกเอาหนามบ่งเล่นละครกับฉันถึงกับพาฉันไปทานอาหารที่ชานเมืองได้อย่างไม่มีปัญหาแม้กระทั่งหลังจากจัดการกับคุณลั่วแล้วเขาก็ยังไม่เปลี่ยนทัศนคติกับฉันซึ่งก็พิสูจน์ว่าเขาไม่ได้ต้องการจะทำอะไรกับฉันจริงๆบางทีเขาอาจแค่ต้องการให้ฉันรู้ว่าควรทำอย่างไรและจากไปเองเมื่อคิดถึงตรงนี้หัวใจของเฟยเข่อซินก็เกิดความปรารถนาอยากเอาชนะอย่างแรงกล้าโดยไม่รู้ตัวยิ่งเย่เฉินอยากให้เธอจากไปมากเท่าไหร่เธอก็ยิ่งไม่อยากจากไปมากเท่านั้นยิ่งไม่ต้องพูดถึงว่าตอนนี้เป็นโอกาสสุดท้ายที่ตัวเองจะได้แสดงความสามารถต่อหน้าคุณปู่ถ้าคราวนี้ไม่คว้าเอาไว้งั้นในอนาคตครอบครัวของตัวเองก็จะไม่มีวันพลิกกลับมาดีแน่นอนเธอจึงให้กำลังใจตัวเองในใจว่าใครๆต่างก็พูดกันว่ายิ่งเสี่ยงมากความมั่งคั่งและสถานะก็ยิ่งมากขึ้นคราวนี้ฉันต้องคว้าโอกาสนี้ไว้ให้ได้ บทที่ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด เฟยเข่อซินสวมชุดคลุมอาบน้ำบนกายด้วยท่วงท่าที่สง่างามก่อนจะเดินออกจากห้องน้ำ เธอรีบโทรหาผู้ช่วยของตัวเองเฉินยิงซันแล้วเอ่ยปากสั่งว่าซันซันคุณมาที่ห้องฉันทีเฉินยิงซันตอบด้วยความเคารพทันทีว่าคุณหนูกรุณารอสักครู่ฉันจะรีบไปเดี๋ยวนี้หลังจากนั้นไม่นานเฟยเข่อซินก็ได้ยินเสียงกริ่งดังมาจากทิศทางของประตู เฟยเข่อซินหยัดกายยืนขึ้นเดินไปเปิดประตู ทันทีที่เฉินหยิงซันเข้ามาก็ถามอย่างสุภาพว่า คุณหนูคุณหาฉันมีอะไรจะสั่งคะใบหน้าของเฟยเข่อซินไม่หลงเหลือร่องรอยความประหม่าและความวิตกกังวลอีกต่อไป เธอให้เฉินหยิงซันนั่งลงบนโซฟาก่อนจะถามเธออย่างสงบว่า ซันซันวันนี้คุณจัดการเรื่องเซียวชูหรานไปถึงไหนแล้วเฉินหยิงซันรีบกล่าว สัญญาได้รับการลงนามเรียบร้อยแล้ว คุณเซียวยืนกรานที่จะไม่เก็บค่าธรรมเนียมการออกแบบ เธอต้องการแปลงค่าธรรมเนียมการออกแบบห้าล้านเป็นค่าตกแต่งเธอยังกล่าวด้วยว่าหากไม่เป็นไปตามนี้ งั้นเธอก็จะไม่ยอมรับคำสั่งซื้อนี้ ฉันโน้มน้าวเธอไม่ได้ดังนั้นจึงตอบตกลงไป เฟยเข่อซินอดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วพลางถามด้วยความประหลาดใจว่า ทำไมเธอถึงปฏิเสธค่าออกแบบละ ห้าล้านไม่ใช่เงินจำนวนน้อยๆเลยเท่าที่ฉันรู้เธอไม่ควรจะมีเงินมากถึงจะถูกเฉินหยิงซันอธิบายว่าคุณเซียวหมายถึงเธอรู้สึกว่าตอนนี้ตัวเองยังห่างไกลจากระดับของนักออกแบบอาวุโส ดังนั้นเธอจึงรู้สึกว่าคุณสามารถเลือกเธอมาทำโปรเจกต์นี้ได้ เธอก็รู้สึกซาบซึ้งมากแล้ว ในขณะเดียวกันเธอก็หวังที่จะเข้าร่วมคัดเลือกการแข่งขันออกแบบตกแต่งภายในระดับประเทศผ่านโปรเจกต์นี้ค่ะหลังจากหยุดชั่วคราวเฉินหยิงซันก็กล่าวอีกครั้งว่า กล่าวอย่างตรงไปตรงมาก็คือคุณเซียวต้องการทำให้วิลล่าของคุณหนูเป็นตัวอย่างการออกแบบตกแต่งภายในคลาสสิกส่วนตัวของเธอ ดังนั้นเธอจึงปฏิเสธค่าธรรมเนียมการออกแบบห้าล้านเฟยเข่อซินพยักหน้าพลางกล่าวด้วยรอยยิ้มว่า ดูเหมือนว่าความเป็นมืออาชีพของเซียวชูหรานยังคงแข็งแกร่งมาก เธอต้องการสร้างชื่อเสียงในสายงานออกแบบตกแต่งภายในอย่างแน่นอนใช่ค่ะ เฉินหยิงซันเห็นด้วยเช่นกัน ตอนที่ฉันติดต่อกับคุณเซียวฉันก็รู้สึกได้มากว่าผู้หญิงคนนี้มีตรรกะที่เรียบง่ายมากและไม่ค่อยเก่งในการเก็บซ่อนความรู้สึก และเธอก็ต้องการดำเนินธุรกิจของตัวเองให้ดีขึ้นจริงๆเฟยเข่อซินพยักหน้าเล็กน้อยแล้วกล่าวว่า เอาแบบนี้ก็แล้วกันพรุ่งนี้เช้าคุณไปที่บริษัทของเธอ บอกว่าฉันอยากพบเธอและหวังว่าจะได้พูดคุยกับเธอซึ่งซึ่งหน้าเกี่ยวกับความต้องการในการออกแบบวิลล่าของฉันหลังนี้ เฉินหยิงซันกล่าวว่า คุณหนูถ้าพรุ่งนี้คุณอยากพบเธอฉันจะนัดกับเธอโดยตรงให้เธอมาพบคุณที่นี่ในเช้าวันพรุ่งนี้ แบบนี้จะไม่เร็วกว่าหรือคะ ไม่ได้ เฟยเข่อซินปฏิเสธอย่างเด็ดขาด ถ้าคุณบอกเธอตอนนี้งั้นเย่เฉินก็จะรู้ฉันไม่ต้องการให้เย่เฉินรู้เรื่องนี้ อย่างน้อยก็ก่อนที่เซียวชูหรานจะมาถึงฉันไม่ต้องการให้เย่เฉินรู้ ดังนั้นพรุ่งนี้คุณตรงไปที่บริษัทของเซียวชูหรานแล้วคุยกับเธอเกี่ยวกับระยะเวลาการก่อสร้างก่อน จากนั้นฉันจะโทรหาคุณแล้วเชิญเธอมาพบกันกะทันหัน วิธีนี้มีความเป็นไปได้สูงที่เธอจะไม่บอกเย่เฉิน นอกจากนี้คุณยังสามารถจับตาดูเธอได้ตลอด คอยดูว่าเธอติดต่อกับเย่เฉินไหมเฉินยิงซันกระจ่างในทันทีเธอกล่าวอย่างรวดเร็วว่า ทราบแล้วคุณหนูถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้ฉันจะไปที่บริษัทของเธอ อืม เฟยเข่อซินพยักหน้า ซันซันฉันมีอีกเรื่องหนึ่งต้องลำบากคุณทำคืนนี้และทำงานล่วงเวลาให้เสร็จ เฉินยิงซันรีบพูด คุณหนูยังมีเรื่องอะไรเชิญสั่งการมาได้เลยค่ะเฟยเข่อซินกล่าวว่า หลังจากที่คุณกลับห้องแล้วรีบให้คนที่อเมริกาสืบถามนักออกแบบตกแต่งภายในที่ดีที่สุดในโลกที่ยังมีชีวิตอยู่ทันที ฉันต้องการรายชื่อนักออกแบบ ยี่สิบ อันดับแรกที่ได้รับการยอมรับจากทั่วโลก ให้มุ่งเน้นไปที่รายชื่อนักออกแบบหญิงโดยเฉพาะเฉินยิงซานตกตะลึงเล็กน้อย จากนั้นก็เข้าใจแรงจูงใจของเฟยเข่อซินทันที เธอจึงถามขึ้นอย่างรวดเร็วว่า คุณหนูก่อนที่จะพบคุณเซียวพรุ่งนี้คุณอยากเตรียมหัวข้อที่สอดคล้องกับเธอล่วงหน้าใช่ไหมคะ ไม่เพียงเท่านั้น เฟยเข่อซินกล่าวอย่างจริงจัง หลังจากที่คุณดึงรายชื่อ ยี่สิบ อันดับแรกออกมาแล้วให้ทีมประชาสัมพันธ์ในอเมริกายืนยันค่าตัว ยี่สิบ คนนี้ให้ฉันถึงตอนนั้นไม่ว่าเซียวชูหรันจะบูชาใครก็ตามใน ยี่สิบ คนนี้คุณต้องแน่ใจว่าจะสามารถเชิญบุคคลนี้มาที่จิหลิง นอกจากนี้ยังต้องแน่ใจว่าหลังจากที่บุคคลนี้เดินทางมาแล้ว ฉันพูดอะไรเธอก็ต้องให้ความร่วมมือกับฉันเฉินยิงซันกล่าวโดยไม่ลังเล คุณหนูวางใจได้คืนนี้ฉันจะทำงานล่วงเวลาให้เสร็จ เฟยเข่อซินพยักหน้าแล้วสั่งว่า ก่อนอื่นเตรียมรายชื่อและข้อมูลส่งมาให้ฉัน ฉันต้องทำความคุ้นเคยล่วงหน้าสักหน่อย